สวัสดีครับ วันนี้ทางเว็บ MyOmyim ดอท คอม นะครับ ก็จะมานำเสนอ วิธีการฝากไฟล์ที่จะส่งให้กับทางร้านนะครับ โดยที่ถ้าเกิดไฟล์มีขนาดใหญ่จนไม่สามารถแนบอีเมลได้นะครับ ก็ให้มาที่ เอช ที ที พี นะครับ colon slash slash www hotfile dot com นะครับ เพื่อทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ โดยลูกค้าเนี่ยเปิดเข้ามาหน้าแรกปุ๊บเนี่ยก็จะเจอตัวอย่างภาพเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าคลิกที่ Browse เลยครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ในการแนบ อันนี้ทางร้านใช้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ในการสมมุติตัวอย่าง เพื่อทำการแนบนะครับ เสร็จแล้วติ๊กตรงนี้ครับ เพื่อยืนยันข้อตกลงนะครับ กดอัปโหลดครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะได้หน้าลิงก์ที่ทำการอัพไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการส่งลิงก์นี้ให้กับอีเมลทางร้านนะครับ โดยพิมพ์ที่ช่องนี้ครับ คลิกส่งครับ เท่านี้ก็จะถือว่าเป็นการส่งลิงก์ให้ทางร้านแล้วนะครับ